คุณกลัวผิดพลาดใช่ไหม ผิดพลาดในการทำคลิป คุณยังสามารถที่จะปรับหรือแก้ไขได้ แล้วการทำคลิป ก็ไม่ได้หมายความว่า คุณทำครั้งเดียวแล้วมันจะ happy ending มันจะสวยหรู มันจะสำเร็จเลย ไม่ใช่ คุณต้องลองใหม่ๆ ลองจนกว่า คุณจะหาจุดที่ มันทำให้คุณเนี่ยนะคะ สบายใจ คือคุณจะรู้ตัวเองแล้วว่า อ๋อ มุมนี้ นะคะ มุมนี้ แสงนี้นะ แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไร อารมณ์นี้ มันทำให้คุณอยากพูด อยากคุย อยากทำคลิป คือคุณมีความรู้สึก คุณมีความอยาก คุณรู้สึกว่าตัวเองเนี่ย ดูสดใส มีฟีลลิ่ง มีอารมณ์ร่วม อันนี้จะทำให้คุณเนี่ยอยากทำคลิป หรืออยากจะทำคอนเทนต์อะไรใหม่ๆเนี่ยนะคะ หรือจะทำเรื่องที่มันว้าวๆเนี่ย ได้ง่ายกว่าปกติ